10 minutes วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความเคลื่อนไหวกันของบริษัทสหไทย Terminal จำกัดนะคะหรือว่า PORT นั่นเองนะคะซึ่งเขาทำธุรกิจนะคะผู้ให้บริการท่าเทียบเรือเชิงพาณิชย์นะคะให้บริการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ทางบกให้บริการพื้นที่จัดเก็บตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของคลังสินค้าด้วยยังไม่มี นักวิเคราะห์ที่เขา cover หุ้นของ PORT นะคะคุณผู้ชมแต่ไม่เป็นไรมาดูในมุมของบริษัทเขาบ้างเราจะได้ทำความรู้จักกับเขาไปด้วยนะคะเขาบอกว่าบริษัทของเขาเองเนี่ยมี3บริษัทลูกกับ2บริษัทย่อย แต่ที่ชัดๆที่กำหนดเป็นภาพชัดๆเลยก็คือมีกลยุทธ์หลัก3ข้อก็คือการให้บริการที่ครบวงจรแก่ลูกค้านะคะการอยู่ใน location ที่เข้าถึงได้ง่ายแล้วก็ที่สำคัญคือมี partner ที่พร้อมจะเติบโตไปด้วยพร้อมๆกันรายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันในช่วงแรกนี้ค่ะ
บริษัทสหไทย Terminal ของเรามี 3 บริษัทลูกนะครับ แล้วก็ 2 บริษัทร่วมบริษัทลูกแรกได้แก่ Bangkok Barge Terminal นะครับทำ Terminal เรือ Barge ที่เป็น ICD นะครับ BCDS Bangkok Container Depot Service ทำในเรื่องของตู้เปล่า แล้วก็ Bangkok Trucking Service หรือ BTS ทำในเรื่องของหัวลากนะครับ แล้วก็ Bangkok Barge Service เป็นบริษัทร่วมนะครับ ร่วมกับ MSC ทำในเรื่องของ Barge Fleet นะครับ แล้วก็ Bangkok Logistics Park หรือ BLP ที่เราร่วมกับ Fraser Property ครับ โดยที่กลยุทธ์ของบริษัทเรานะครับ ก็หลักๆก็มี 3 ส่วนหนึ่งก็คือ การให้บริการที่ครบวงจรแก่ลูกค้านะครับ อยู่ใน location ที่เข้าถึงได้ง่าย แล้วก็มี partner ที่พร้อมจะเติบโตไปด้วยกันครับ โดยที่ในไตรมาสที่ 2 ในปีนี้รายได้เราอยู่ที่ประมาณ 354 ล้านบาทนะครับ ลดลงเล็กน้อยจาก ไตรมาสที่ 2 ปีที่แล้ว โดยที่ 67% มาจากส่วนงาน Terminal นะครับ ซึ่ง Terminal เนี่ยก็คือประกอบด้วย Feeder Barge แล้วก็งานบรรจุ แล้วก็งานตู้เปล่านะครับ มีในส่วนของ Freight Forward 17.48% นะครับ งาน Warehouse อยู่ที่ 2.5% แล้วก็ Inland Transport อยู่ที่ 12.85% ครับ โดยที่เข้ามาดูใน volume ของ ส่วนงาน Terminal นะครับ ลดลง 11.54% จาก ประมาณ 110 110,000 TEU เป็น 99,000 TEU นะครับ งานบรรจุก็เป็นไปในทางเดียวกันนะครับ ลบอยู่ที่ประมาณ 12% ส่วนของงานตู้เปล่าเพิ่มขึ้น 10.74% นะครับ ในส่วนของหัวลากเองก็ลดลง 9.7% แล้วก็ Freight Forward เพิ่มขึ้น 5% ครับ โดยที่ Utilization ของเราตอนนี้เนี่ยที่สหไทย Terminal เองเนี่ยเราใช้อยู่ที่เกือบ 66% นะครับ ในส่วนของ BBT อยู่ที่ 28.8% แล้วก็ ส่วนงาน Depot อยู่ที่เกือบ 58% ครับ
เห็นภาพรวมของธุรกิจไปแล้วนะคะ มาดูกันส่วนที่เป็นไฮไลท์บ้างนะคะ ผู้บริหารบอกค่ะว่าธุรกิจ Terminal นั้นยังคงมีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยอมรับนะคะว่าในส่วนของธุรกิจที่เป็น non terminal นั้นมีหลายส่วนที่ปรับตัวลดลงไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
จะขอนำเสนอในส่วนของ Financial Position ณ วันที่ 30 มิถุนายน 2568 โดยภาพรวมสินทรัพย์ของบริษัทณสิ้นไตรมาส 2 ปี 2568 บริษัทมีสินทรัพย์รวมจำนวน 2,943 ล้านบาท โดยส่วนใหญ่เป็นสินทรัพย์ถาวร ซึ่งมีมูลค่า 1,644 ล้านบาท หรือคิดเป็น 55% ของสินทรัพย์รวม รองลงมาคือสินทรัพย์จากสัญญาเช่า Right of Use Asset มูลค่า 849 ล้านบาท หรือเทียบเท่าประมาณ 30% และรายการสินทรัพย์หมุนเวียนอื่นๆ เช่น ลูกหนี้การค้า 141 ล้านบาท เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด 18 ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนรวมกันประมาณ 6% ของสินทรัพย์ทั้งหมดค่ะ ในส่วนของโครงสร้างหนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้น ในฝั่งหนี้สิน บริษัทมีหนี้สินที่ก่อให้เกิดดอกเบี้ย interest bearing debt จำนวน 552 ล้านบาท หรือประมาณ 20% ส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ 1,344 ล้านบาท หรือประมาณ 45% ซึ่งสะท้อนถึงฐานะการเงินที่มั่นคง นอกจากนี้ บริษัทยังมีหนี้สินตามสัญญาเช่า lease liability 813 ล้านบาท หรือคิดเป็น 28% รวมถึงเจ้าหนี้การค้าและหนี้สินหมุนเวียนอื่นๆ อีก 234 ล้านบาท สินทรัพย์รวมณวันที่ 30 มิถุนายน 2568 ลดลง 99 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 3.27% จากปีก่อน โดยมีสาเหตุหลักมาจากการคิดค่าเสื่อมราคาและการตัดจ่ายสิทธิการใช้ทรัพย์สินตามรอบระยะเวลาค่ะ ส่วนของภาพของหนี้สินรวมณวันที่ 30 มิถุนายน 2568 ลดลง 102.85 ล้านบาท คิดเป็น 6.04% จากปีก่อน โดยมีสาเหตุหลักมาจากการจ่ายชำระหนี้สินตามสัญญาเช่า และการจ่ายชำระคืนเงินกู้ตามจากให้กับสถาบันการเงินค่ะ สำหรับส่วนของผู้ถือหุ้นณวันที่ 30 มิถุนายน 2568 เพิ่มขึ้น 3.51 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 0.26% จากปีก่อน จากผลประกอบการที่เป็นกำไร ถัดมาในส่วนของ Debt to Equity Ratio นะคะสำหรับอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนของบริษัทณไตรมาส 2 ปี 2568 อยู่ที่ 1.19 เท่า ปรับตัวลดลงจากระดับ 1.25 เท่าในไตรมาส 1 ปี 256 ซึ่งแนวโน้มดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงวินัยทางการเงิน และความสามารถในการบริหารจัดการหนี้สินของบริษัทได้มีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง โดย DE ratio ที่แสดงในที่นี้ได้มีการแยก portion ของภาระจาก TFRS 16 เพื่อให้ผู้ลงทุนสามารถมองเห็นภาพฐานะการเงินได้อย่างชัดเจนและรอบด้าน ดังนั้นเมื่อไม่รวมภาระจาก TFRS 16 DE ratio ของบริษัทณไตรมาส 2 ปี 2568 จะอยู่ที่ 0.58 เท่าค่ะ ทั้งนี้ระดับ DE ที่อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม ยังเปิดโอกาสให้บริษัทสามารถขยายการดำเนินงานและลงทุนเพิ่มเติมได้ โดยไม่กระทบต่อเสถียรภาพทางการเงิน และนี่เป็นการนำเสนอในส่วนของ Financial Highlight ค่ะ
มาดูที่ภาพรวมของการเติบโตของอุตสาหกรรมบ้างนะคะผู้บริหารบอกว่าภาพรวมของอุตสาหกรรมท่าเรือเนี่ยหลักๆเลยนะคะในประเทศไทยมีการเติบโตโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่แหลมฉบังเติบโตเพิ่มขึ้น 12.29% นะคะท่าเรือกรุงเทพโต 4% แต่ว่า private port ลดลงมา 3% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะคะแต่ว่าภาพโดยรวมถ้าเทียบกับ quarter 1นั้นถือว่าเป็นการฟื้นตัวที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่ะรายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
เป็น Industry Update คร่าวๆนะครับ เป็น Volume ของ Feeder ของท่าเรือหลักๆในประเทศไทยก็คือแหลมฉบัง ท่าเรือกรุงเทพแล้วก็ ท่าเรือเอกชนในแม่น้ำนะครับ โดยที่แหลมฉบังบวก 12.29% นะครับ เทียบ Quarter 2 ปีที่แล้ว ในส่วนของท่าเรือกรุงเทพบวกอยู่ 4% ท่าเรือ Private Port ลดลง 3% แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับ Quarter 1เนี่ย ก็ถือเป็นการฟื้นตัวขึ้นมา Business Outlook เนี่ยเมื่อต้นปีเราได้ ตั้งเป้าว่า 1 ก็คืออยากจะมี Feeder Service ขั้นต่ำ4 Service ต่อสัปดาห์นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ achieve ได้แล้ว แล้วก็ในส่วนของ BLP ที่ตอนนี้ มีมากกว่า 90% Occupancy เรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ในอัปเดตฉบับเต็มนะคะที่เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยรวมทั้งดูงบการเงินได้ด้วยนะคะแต่ว่าในงบการเงินเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมเปิดเข้ามาดู เท่าที่ดูเบื้องต้นเนี่ยจะพบว่ามีเรื่องของรายได้แล้วก็กำไรสุทธิมีความผันผวนค่อนข้างจะสูงเลยปีไหนที่กำไรก็กำไรดีทีเดียวนะคะปีไหนที่ติดลบอ่ะก็ติดลบเป็นตัวเลขเยอะทีเดียวคุณผู้ชมดูในช่องรายได้รวมก่อน ปรากฏว่าแนวโน้มในส่วนของรายได้รวมย้อนหลัง 4 ปีนะคุณผู้ชมมีแนวโน้มปรับตัวลดลง หลังจากที่เคยทำไว้สูงสุดในปี 2565 นะคะขึ้นไปถึง 2,056 ล้านบาท หลังจากนั้นลดลงมา เหลือแค่ 1,492 ล้านบาทในปี 67 เท่านั้นเองปัจจัยหลักๆมาจากการลดลงของรายได้ในส่วนของบริการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ทางบกนะคะแล้วก็บริการพื้นที่จัดเก็บ แนวโน้มนี้ยังมีต่อเนื่องมาเลยยังเป็นผลต่อเนื่องมาถึง 6 เดือนแรกของปีนี้ด้วยนะคะมีรายได้เพียงแค่736ล้านบาทลดลงประมาณ 4% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน ดูที่กำไรสุทธิ เลื่อนลงมาดูช่องกำไรสุทธินะคะ ปี 65 รายได้โตสูงสุดก็จริงคุณผู้ชมแต่กำไรสุทธิติดลบนะคะกลายเป็นขาดทุนไป101ล้านบาทอ่ะ แล้วก็พลิกแล้วก็ยังขาดทุนต่อด้วยนะคะในปี 2566 แล้วค่อยมากำไร 13.66 ล้านบาทในปี 2567 ก็ถือว่าเป็นความผันผวนที่มากทีเดียวสำหรับในส่วนของกำไรสุทธินะคะสาเหตุหลักก็มาจากการรับรู้ขาดทุนจากการด้อยค่าสินทรัพย์แล้วก็รวมไปถึงส่วนแบ่งขาดทุนจากบริษัทร่วมด้วย แล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีกำไรสุทธิในปี 2567 เกือบ14 ล้านบาทนะคะแต่ว่าล่าสุด ในช่วง 6 เดือนแรกกำไรเหลือแค่ 3.58 ล้านบาท กำไรสุทธิลดลงมาถึง 80% นะคะสาเหตุหลักก็มาจากรายได้จากการให้บริการลดลงแล้วก็ยังมีส่วน รับรู้ขาดทุนจากบริษัทร่วมยังตามมาด้วยนะคะก็ทำให้ ได้เห็นในเรื่องของตัวเลขที่ปรับตัวลดลงมานะคะ สรุปในภาพของงบที่ดูเบื้องต้นนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของ PORT หรือว่าสหไทย Terminal นั้นเป็นหุ้นที่อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องยอมรับจริงๆว่าท้าทายอย่างยิ่งเลยนะคะรายได้ชะลอตัวลงและความสามารถในการทำกำไรแล้วก็มีความผันผวนในเรื่องของกำไรเนี่ยสูงมากๆซึ่งสะท้อนผ่านผลประกอบการล่าสุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง 6 เดือนแรกของปีนี้นะคะที่กำไรลดลงไปถึง 80% ส่วนจุดเด่นถูกมองไปที่เรื่องของ valuation ที่ค่อนข้างถูกนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง price to book อยู่ที่ 0.31 เท่าสะท้อนว่าราคาหุ้นนั้นได้ปรับตัวลงมาสะท้อนปัจจัยลบที่มากแล้วพอสมควรนะคะอันนี้เป็นภาพรวมคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะดูบรรทัดไหนเพิ่มเติมหรือว่าดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมก็อ่านได้ที่คำอธิบายงบเพิ่มเติมนะคะ